Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
ครับเมื่อผมสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีผมได้เดินทางไปทำงานรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรที่2 3ย่านเป็นเวลา2ปีเนื่องจากคริสตจักร2 3ย่านได้ให้ทุนการศึกษาแก่ผมหลังจากนั้นคริสตจักรสาพรได้มีโอกาสทำจดหมายเชิญผมมาเป็นศิษยาบาลและประธานคณะกรรมกิจตั้งแต่วันที่1มกราคมคริสตศักราช1996นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตอนนี้รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรสาพรเป็นเวลา24ปีครับ ผมเองอยู่ในครอบครัวที่เป็นคริสเตียนนะครับการดำเนินชีวิตของผมนั้นก็อยู่ในกรอบของครอบครัวมาตลอดนะครับตายายก็เป็นผู้ปกครองเป็นผู้นำของคริสตจักรผมเองได้ใช้ชีวิตอยู่ในวัยรุ่นนั้นไม่เหมือนกับใครเนื่องจากผมเองก็ผูกพันอยู่กับพระเจ้าต่อเวลาผมมีโอกาสได้ไปนมัสการพระเจ้าที่พระวิหารได้เป็นผู้นำของคริสตจักรเป็นประธานคณะอนุชนทำให้ชีวิตนั้นไม่ได้ห่างเหินจากทางของพระเจ้าแม้แต่นิดเดียวผมเชื่อได้ว่าสิ่งนี้เองเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ในการที่จะรับการทรงเรียกจากพระเจ้าให้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าในอนาคตครับ หลังจากที่ผมได้มีโอกาสได้ไปอบรมศูนย์สร้างสาวกประกาศพระกิตติคุณและเพิ่มพูนคริสตจักรที่จังหวัดอุดรธานีนะครับตลอดสัปดาห์นะครับผมไม่มีโอกาสได้พักผ่อนแล้วทำให้ร่างกายนั้นอ่อนเพลียนอนดึกตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมานำดนตรีการนมัสการพระเจ้านะครับหลังจากที่มีการฝึกอบรมเสร็จนะครับประมาณตอน 2 ทุ่มผมเองกับเพื่อนนะครับร่วมเดินทางประมาณ8คนนะครับรถ2คันเดินทางออกจากอุดรธานีออกเวลา 2 ทุ่มนะครับมาถึงที่จังหวัดลำปางประมาณ 4:30 ผมเกิดอาการบุบแล้วหลับในนะครับรถผมนั้นก็เสียหลักลงข้างทางนะครับรถผมก็ไปชนกับต้นไม้แล้วก็ถุงลมนิรภัยแตกนะครับทำแตกใส่หน้าผมแล้วก็ทำให้ ร่างกายผมนั้นก็ปากฉีกนะครับแล้วก็เจ็บสีข้างมากนะครับเพื่อนผมก็อีก3คนก็รู้สึกตัวนะครับแล้วก็เจ็บบ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อนอีกคันหนึ่งเดินไปข้างหน้าทำไมรถผมหายไปไหนจึงตัดสินใจในการยูเทิร์นกลับมาเห็นรถกู้ภัยอยู่ที่อุบัติเหตุนะครับก็ทุกคนก็ช่วยกันนะครับแล้วก็ส่งผมโรงพยาบาลที่ลำปางทั้ง4คนนะครับปรากฏว่าผมเองกระดูกซี่โครง4และ5หักนะฮะแต่ไม่ขาดจากกันปวดมากแล้วก็เพื่อนๆบอกว่าประสานงานมาทางที่โรงพยาบาลแม่คอมิกให้ผมส่งรถมารับทั้ง2คันทั้ง4คนนะครับก็มาที่โรงพยาบาลแม่คอมิกแล้วก็เข้าห้อง ICU 1 คืนปรากฏว่ากระดูกข้างหลังนะครับมันแตกแล้วนะครับก็ตัดสินใจในการผ่าตัดนะครับผมอยู่โรงพยาบาลประมาณ10 วันหมอให้ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้แล้วนะครับอีก2 เดือนมาเจอกันปรากฏว่าเมื่อหมอมาเจอกันบอกว่ากระดูกซี่โครงเริ่มติดแล้วนะด้านหลังก็ติดแล้วเอ็กซเรย์ดูว่าติดแล้วนะครับมันเป็นการอัศจรรย์จริงๆนะที่พระเจ้าได้ทรงใช้เหตุการณ์นี้นะครับในการที่ผมเองรับอุบัติเหตุนะครับไม่ถึงกับชีวิตผมเหมือนกับว่าผมตายแล้วแล้วได้ชีวิตใหม่กลับคืนมานี่คือสิ่งที่อัศจรรย์ผมได้ไปแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่นะครับพระเจ้าอยู่กับเราอยู่กับเราเสมอทุกสถานการณ์ของชีวิตฉะนั้นผมเองจึงตัดสินใจว่าชีวิตที่พระเจ้าให้มาเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยจะทำงานรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองพระคุณและความรักของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของผมตลอดมาครับ ตอนนั้นผมยังเป็นเด็กอยู่ผมยังเป็นเด็กเลี้ยงควายนะฮะอยู่ที่บ้านนะเป็นเด็กชนบทนะครับก็เห็นภาพของรุ่นพี่อยากจะเป็นเหมือนพี่อยากจะเป็นนักเทศอยากจะเป็นคนที่พูดเก่งนั่นคือจุดแรกที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมว่าผมอยากจะออกมารับใช้พระเจ้านะครับท่านศาสตราจารย์ดร.กมลอริยประทีปและศาสตราจารย์จอห์นบัสได้นำผมเองและก็เพื่อนๆอีกหลายคนนะครับเดินทางมาจากชนบทเข้ามาในเมืองเชียงใหม่เพื่อที่จะเข้าศึกษาเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยเรียนพระคริสตธรรมแม่เกวลีพระเจ้าให้พระพรมากมายทั้งการพูดบุคลิกภาพอะไรต่างๆมากมายนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นประสบการณ์และเป็นพระพรที่ผ่านมาทางพระคริสตธรรมแม่เกวลีมาลัยพายัพครับ ผมเองนะครับอยากจะเป็นสีบานผู้รับใช้พระเจ้าตอนที่ผมอยู่ที่กรุงเทพพระเจ้าได้ทรงเตรียมเป็นเหมือนนิมิตนะครับที่เกิดขึ้นในชีวิตของผมว่าเวลาผมจะไปสีบานน่ะผมต้องทำอะไรบ้างใช้เวลา2 ปีที่พระเจ้าเตรียมนะครับในการรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรที่2 3ย่านแล้วเมื่อกลับมาได้รับเชิญมาที่นี่มาเป็นสีบานที่นี่ทุกอย่างที่มีการคิดมีการวางแผนที่กรุงเทพนั้นได้กลับมาใช้หมดในคริสตจักรสหนพรเป็นคริสตจักรที่ผม รับใช้พระเจ้าเป็นสีบานครั้งแรกในชีวิตที่นี่นะครับแล้วก็มีความสุขมากในการอยู่กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมได้มีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรสายพรเป็นเวลา 24 ปี แล้วเป้าหมายผมก็คือว่างานที่ผมกระทำน่ะผมจะต้องใช้แบบบูรณาการให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการรับใช้พระเจ้าทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ผมจะมีการวางแผนจะสร้างผู้นำรุ่นสู่รุ่นในการรับใช้พระเจ้า ดังเป้าหมายของคริสตจักรสายพรที่บอกว่าเดินตามพระคริสต์พันธกิจเข้มแข็งร่วมแรงด้วยรักคริสตจักรก้าวไกลร่วมใจสู่สากลเพื่อคริสตจักรของพระเจ้าจะมีสง่าราศีและสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์ครับ พระคุณพระเจ้านั่นแสนชื่นใจเป็นเพลงที่มีความหมายมากเป็นเพลงที่ร้องแล้วนะครับน้ำตาแทบไหลนะครับเห็นถึงพระคุณพระพรของพระเจ้าอย่างมากมายในชีวิตของผมเองนะครับ
พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลงพระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็นแล้ว